ถ้าเห็นว่าผลงานของผมนั้นมีคุณค่าพอนะครับ ท่านสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้แล้วนะครับ ตอนนี้เพื่อที่จะสนับสนุนช่อง เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นกระผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องของกระผม โดยการคลิกตามลิงก์ใต้คลิปต่างๆ ได้แล้วณตอนนี้นะครับผม
ชั้นม.4 ทั่วประเทศนะครับ ที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับ นี่เขียนมาตัวโตๆว่าม.4 นะครับ หน้าตาหน้าหนังสือเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าปก เข้า ในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ ก็คือเรื่อง 1.10 นะครับ celebrity นะครับ ให้อ่านว่า cele นะครับ celebrity นะครับ celebrities อย่าอ่านว่า cele นะครับ อ่านว่า cele นะครับ celebrity British นะครับ แปลว่าคนดังคนมีชื่อเสียงนะครับ ในที่นี้พูดถึงกีฬานะครับสปอร์ตนะครับ คนดังในวงการกีฬานะครับนี่คำแปลตัวทีนะคำแปลตรงนี้อยู่นี่ครับ ให้ look at the sport นะครับ ให้ดูที่กีฬาต่างๆ ด้านล่างนี้นะครับ in the pictures ในรูปภาพ which ones นักเรียนดูตรงนี้นะครับ หลักไวยากรณ์นะครับนะ pictures เป็นพหูพจน์นะครับ เวลาเขาถาม which one ในที่นี่ which one เติม s ก็คือ which picture เติม s นั่นเองนะครับ แทนคำว่า picture ด้วยคำว่า one นะครับ ซึ่งเป็นคำสรรพนามชนิดหนึ่งนะ ไม่ได้แปลว่าหนึ่งนะครับนะ Which one do you play คุณ เล่นกีฬาอะไรนะครับ แล้วก็ which one would you like to try แล้วกีฬาอะไรที่คุณอยากจะลองเล่นนะครับ try แปลว่าทดลอง แปลว่าลองนะครับ ไม่ใช่ทดลองนะครับ ลอง กีฬาต่างๆเราก็คุ้นกันดีนะครับ ฟุตบอลนะครับผม ซึ่งวันนี้ทีมชาติไทยก็เล่นอีกนะครับนะรู้สึกว่านะครับU23 ในเอเชียนเกมนะครับ เบสบอลนะครับ บาสเกตบอลนะครับ บีชวอลเลย์บอลนะครับวอลเลย์บอลชายหาด ไอซ์ฮอกกี้นะครับ ซึ่งเมืองไทยเราไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ โบลิ่งนะครับกอล์ฟนะครับ โปโลนะครับโปโลนี่เราก็ไม่ค่อยคุ้นนะครับนะ เทนนิสนะครับ แล้วก็วอลเลย์บอลนะครับเนี่ยวันนี้มีวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ เล่นกับ ทีมอะไรไม่รู้สโลเวเนียหรือเปล่า โอเคครับ ไปข้อที่หนึ่งกันเขาบอกว่า look at the sports นะครับ ให้ดูที่กีฬาชนิดต่างๆ in the pictures ในรูปภาพอีกทีหนึ่ง Which one do you play นะครับ เมื่อกี้แปลไปแล้วนะครับ นั่นก็คือ I play football and basketball. I like to try polo. ฉันเล่นฟุตบอลแล้วก็เบสบอลนะครับ แล้วก็ฉันจะลองเล่นโปโล แปลว่าอย่างนั้นนะครับ คุณครูก็แต่งให้เพิ่มอีกหนึ่งประโยคนะครับ ก็คือ I play ตะกร้อ and football นะครับ ฉันเล่นตะกร้อแล้วก็เล่นฟุตบอล I would like to try gymnastics นะครับ แล้วก็ฉันอยากจะลองเล่นยิมนาสติกดูบ้าง อันนี้ไม่ได้หมายถึงคุณครูนะครับ หมายถึงนักเรียนนะครับนะคุณครูนี่เล่นไม่ได้นะครับยิมนาสติกแม้แต่จะก้มเก็บของก็ก้มยังไม่ลงเลยนะครับ อย่าว่าแต่ไปเล่นยิมนาสติกเลย <laughs> โอเคครับไปต่อครับผมอย่าได้ซีเรียสนะครับ เรียนภาษาอังกฤษนั้นไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับ ลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณอาจจะติดใจนะครับนะมาเรียนกับครูอภินันท์ดูนะครับผม ให้ list the sports นะครับ ให้เขียนรายชื่อกีฬาลงมานะครับ under the heading ภายใต้หัวเรื่องดังนี้นะครับผม นั่นก็คือกีฬาอะไรที่ต้องเล่น outdoor นะครับ คือกีฬาที่ต้องเล่นในที่แจ้งนะครับ ในที่แจ้งในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าไม่มีไฟมืดนะครับนะก็คือไม่มีหลังคานั่นเอง แล้วก็กีฬาอะไรที่เล่น indoor sports นะครับ ก็คือเล่นในโรงยิมในที่ที่มีหลังคานะครับ หรือเล่นเป็นทีมนะครับ team sports นะครับ หรือเล่น individual นะครับ ก็คือเล่นคนเดียวนะครับนะ นั่นก็คือถ้าเล่นกลางแจ้งก็มีฟุตบอล มีเบสบอล มีบาสเกตบอล มีโปโล มีกอล์ฟนะครับ มีเทนนิส มีบีชวอลเลย์บอลนะครับ ถ้าเล่นในที่ร่มก็มีบาสเกตบอลนะครับ ไอซ์ฮอกกี้ เทนนิสนี่เทนนิสเป็นได้ทั้ง indoor outdoor นะครับโบลิ่งนะครับ ถ้าเล่นเป็นทีมนะครับนะก็คือไม่ได้เล่นคนเดียวนะครับเบสบอล บาสเกตบอล ฟุตบอล โปโล ไอซ์ฮอกกี้ เทนนิส บีชวอลเลย์บอล ถ้าเล่นคนเดียวนะครับก็คือกอล์ฟนะครับ เทนนิส โบลิ่งนะครับความว่าเล่นคนเดียวในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าไปยืนเล่นอยู่หน้าบ้านคนเดียวนะครับ ใส่มุกเข้าไปบ้าง ก็คือเป็นความสามารถส่วนตัวนะครับ แข่งกับคนอื่นตัวต่อตัวนั่นเอง มาดูต่อครับผมเขาบอกว่า What do you know about the woman in the photograph below? คุณรู้นะครับอะไรเกี่ยวกับผู้หญิงในรูปภาพด้านล่างนี้นะครับ The women นะครับ ผู้หญิงสองคนนะครับ อ่านว่า women นะครับ ไม่ใช่ woman นะครับ women. How similar and different are they? นะครับ คนทั้งสองนั้นมีอะไรที่เหมือนกันและแตกต่างกันบ้าง แตกต่างกันบ้าง ให้ listen and read to find out ให้ฟังแล้วก็ให้อ่านเพื่อที่จะหาคำตอบนะครับ นี่คือคำแปล มาแปลคำศัพท์กันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปอ่านเนื้อเรื่องนะครับ นั่นก็คือ trophy นะครับ trophy เปลี่ยน y เป็น i เติม es นะครับ แปลว่าถ้วยรางวัลใบเดียว ถ้า trophy เปลี่ยน y เป็น i เติม es ถ้วยรางวัลหลายใบ Doubt นะครับแปลว่าสงสัยหวาดระแวงนะครับ proud of แปลว่าภูมิใจ Success นะครับแปลว่าความสำเร็จแปลว่าชัยชนะ Outgoing นะครับนะเขียนไม่ติดกันนะครับนะ outgoing เขียนติดกันก็ได้ Outgoing นะครับไม่ได้แปลว่าออกไปข้างนอกนะครับ แปลว่าออกสังคมนะครับ ก็คือเป็นคนเข้าสังคมได้เก่งนะครับนะเข้ากับคนอื่นได้ดีนะครับนะ เป็นคนออกคนนั่นเองนะครับ ถ้าภาษาไทยนะครับ ออกคนก็คือเป็นคนกล้าหาญนะครับ กล้าพูดกล้าทำนะครับนะ Outgoing outgoing brave นะครับ เป็นคนกล้าหาญนะครับ afraid of แปลว่ากลัว dark แปลว่าดำแปลว่ามืดนะครับ fashion line นะครับ line ในที่นี้แปลว่าเส้นแปลว่าสายนะครับ ไม่ได้แปลว่าลายที่ใช้กันนะครับนะ fashion line แปลว่าสายแฟชั่นนะครับ เป็นผู้นำสายแฟชั่น หรือเป็นเจ้าแม่แห่งแฟชั่นนะครับ Various นะครับ แปลว่าในทางตรงกันข้าม แล้วก็ weight นะครับ แปลว่ามีน้ำหนัก ไม่ได้แปลว่าน้ำหนักนะครับนะถ้าน้ำหนักเขียนอีกแบบหนึ่งนะครับ weight นะครับ เติมตัว t เข้ามาด้วย แต่เป็นอย่างนี้เป็นคำกริยานะครับ แปลว่ามีน้ำหนักหรือชั่งน้ำหนักนะครับ Matter นะครับ แปลว่าเนื้อความแปลว่าวัตถุนะครับนะ แปลว่าเนื้อหาสาระ Realize นะครับ แปลว่าจำได้หมายรู้นะครับ หรือนึกได้จำได้นะครับ Deep แปลว่าลึก มาดูในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ นั่นก็คือพาดหัวว่า The Williams Sisters The Williams Sister Sister ในที่นี้เติม s เข้าไปนะครับ ไม่ได้แปลว่าพี่สาวน้องสาวนะครับ แต่แปลว่าสองคนนะครับนะ แปลว่าสองคนผู้หญิงสองคน ดังนั้น The Williams Sisters นะครับ คุณครูก็เลยแปลให้ว่าสองพี่น้องตระกูลวิลเลียมนะครับ แล้วก็พาดหัวว่า The Celebrity Tennis Stars นะครับ Celebrity แปลว่าคนดังนะครับ Tennis Star แปลว่าดาวนะครับ ดาราแห่งวงการเทนนิสคุณครูก็เลยแปลให้ว่าแหมขอไปนะครับนะขีดไปทับใบหน้าซะแล้วนะครับนะ แปลว่าดาวดังแห่งวงการเทนนิสนะครับผม มาแปลกันดูนะครับ ดาวดังแห่งวงการเทนนิสคือใครนะครับ ในหนังสือเล่มนี้ นั่นก็คือ Venus and Serena Williams are probably the most famous sister in the world of sports แปลว่าอะไรครับ แปลว่าวีนัสและเซเรนานะครับวิลเลียมบางทีนั้นถือว่าเป็นผู้หญิงสองพี่น้องนะครับ sisters ที่มีชื่อเสียงดังมากที่สุดในวงการกีฬาโลกนะครับ They have so many trophies นะครับ พวกเขานั้นได้ถ้วยรางวัลมากมายก่ายกองนะครับ That ซึ่ง I doubt there is room in the house for all of them แปลเป็นไทยแปลว่านะครับ ฉันสงสัยเหลือเกินว่าเขาจะมีห้องสร้างไว้พอที่จะเก็บรางวัลหรือเปล่า เพราะว่ามันมีรางวัลเยอะ เพราะว่าเขามีรางวัลเยอะนะครับนะ The girls love tennis นะครับ The girls เติม s ก็คือสองพี่น้องนี่นะครับ รักใคร่ในเทนนิสนะครับ หรือว่าชอบเทนนิสเป็นอย่างมาก Their father นะครับ คุณพ่อของหล่อนทั้งสองนั้นชื่อว่าริชาร์ดนะครับ is their manager เป็นผู้จัดการส่วนตัวของพวกเขา and he is very proud of his daughter's success และเขาก็ภูมิใจในความสำเร็จของลูกสาวทั้งสองเลยนะครับ daughters เติม s นะครับนะ นี่คือสำนวนการแปลของครูอภินันท์นะครับ อยู่ด้านขวานะครับ ทีนี้มาดูในรายละเอียดความแตกต่างของสองพี่น้องนี้กันนะครับว่าใครเป็นอย่างไรบ้าง หัวข้อแรกนะครับก็คือ Venus is a year older than a little taller โทษทีครับเอาใหม่ Venus is a year older and a little taller than her sister แปลว่าวีนัสนะครับ ซึ่งเป็นคนพี่นะครับนะ อายุแก่กว่าคนน้องแค่ปีเดียวนะครับ a year เนี่ยแปลว่าปีเดียวนะครับนะ ถ้า 2 years 2 ปีขึ้นไป a year แปลว่าปีเดียว วีนัสนั้นแก่กว่าน้องสาวแค่ปีเดียวนะครับ และ a little taller นะครับ สูงกว่าน้องสาว her sister นะครับ ก็คือเซเรนาส่วนเซเรนานั้น is shy นะครับ เป็นคนมีบุคลิกคือขี้อายนะครับนะ and quieter than Venus แล้วก็เป็นคนที่เงียบขรึมนะครับ ไม่ค่อยพูดกว่าวีนัสนะครับวีนัสพูดเก่งกว่า Venus is more outgoing than her sister นะครับวีนัสนั้นเป็นคนออกคนนะครับนะ พูดภาษาไทยว่าคนออกคน แต่ถ้าพูดเป็นภาษากลางก็คือเป็นคนเข้าสังคมได้เก่งกว่าน้องสาว Venus is braver than Serena นะครับวีนัสนั้นเป็นคนที่กล้าหาญชาญชัยมากกว่าเซเรนานะครับ Serena is afraid of the dark เซเรนานั้นกลัวผีอ๋อไม่ใช่นะครับเซเรนานั้นเป็นคนกลัวความมืดครับผม Serena has her own fashion line ตรงนี้สำคัญนะครับนะ Serena has her own fashion line ก็คือเซเรนานะครับเป็นเจ้าแม่แห่งแหว่งวงการแฟชั่นนะครับ ก็คือแต่งตัวเป็นที่โดดเด่นเตะตานะครับนะในการลงเล่น ซึ่งกระผมก็ติดตามอยู่นะครับนะสองคนนี้สมัยก่อน แต่ถ้าพูดว่าติดตามนี่ต้องแก่พอสมควรนะครับนะเพราะเด็กสมัยนี้อายุ 20 ลงมานี่ คงจะไม่ทันนะครับ Serena is 5 foot 10 inches tall, whereas Venus is 6 foot 1 inch tall. Serena นะครับ สูง5ฟุต10 นิ้วนะครับผม ลองไปคิดเอาเองนะครับนะว่าถ้าคิดเป็นเซนนั้นเท่าไหร่นะครับนะ5ฟุต10 นิ้ว แต่ว่านะครับวีนัสนั้นคนน้องนั้นเตี้ยกว่านะครับ วีนัสพี่นะครับโทษทีครับ พี่นะครับนะ สูง6ฟุต1นิ้วนะครับ สูงกว่านะครับ ประโยคสุดท้ายนะครับ Serena weighs less than Venus นะครับ Serena นั้นมีน้ำหนักนะครับนะ weight ที่เป็นคำกริยานะครับ แปลว่ามีน้ำหนักน้อยกว่าพี่สาวที่ชื่อว่า Venus อันนี้รายละเอียดนะครับนะ ของทั้งหมดหัวข้อทั้งหมดคุณครูนำมาแปลให้ขวามือนี้แล้วนะครับ และมาดูประโยคสุดท้ายท้ายสุดที่ เซเรนาพูดเอาไว้นะครับเซเรนาพูดว่า ซึ่งสำนวนการแปลของครูอภินันท์ อาจจะไม่สละสลวยพอนะครับ เท่ากับคนที่เก่งภาษาอังกฤษกว่านี้นะครับนะ ก็ลองมาดูฟังสำนวนกันนะครับ เซเรนาพูดว่า "Family is first and that's what matters most. Venus and I realize that our love goes deeper than the tennis game." แปลว่าอะไรครับผม แปลว่านะครับนะครอบครัวต้องมาก่อนนะครับ นะคุณครูอภินันท์แปลว่าอย่างนั้นเลย ครอบครัวต้องมาก่อน หรือว่าครอบครัวสำคัญไม่มีอะไรสำคัญกว่าครอบครัวแหม เห็นไหมแปลสองครั้งไม่เหมือนกันสักครั้งเลยครูนันแปลนะครับนะ บอกแล้วว่าสำนวนการแปลเนี่ยในแต่ละครั้งอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ไปในทำนองเดียวกันนะครับ ครอบครัวสำคัญที่สุดนะครับครอบครัวไม่มีอะไรมาก่อนครอบครัวนะครับ คือครอบครัวสำคัญกว่าทุกอย่าง Venus and I นะครับ เซนาเป็นคนพูดนะครับ พูดบอกว่าพี่สาวนะครับวีนัสและฉันนั้นนะครับ เชื่อว่านะครับ เชื่อว่าความรักของเราทั้งสองนั้นนะครับ มันลึกซึ้งแน่นแฟ้นนะครับ กว่าการเล่นเทนนิส ดังนั้นสองพี่น้องก็เคยเล่นด้วยกันนะครับนะ ถึงขั้นชิงแชมป์ด้วยกันก็มีนะครับ แต่ความรักมันแน่นแฟ้นกว่าเกมเทนนิสนะครับ คุณครูแปลให้อย่างนั้นนะครับนะ เอาภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่งนะครับนะจะพูดเป็นเสียงผู้หญิงก็พูดไม่ได้นะครับนะ Family is first and that's what matters most. Venus and I realize that our love goes deeper than the tennis game. พูดยากนะครับนะภาษาอังกฤษจะให้เหมือนสำเนียงฝรั่งนี่ ต้องไปอยู่เมืองนอกนะครับ เป็นอันว่าจบหน้าที่ 30 นะครับ กับผมอภินันท์ดำสีใหม่ขอขอบคุณทุกท่านนะครับนะถึงแม้ตอนนี้จะไม่มีผู้ชมเลยแม้แต่คนเดียว ในทาง Facebook ก็ไม่เป็นไรนะครับนะ นั่งพูดคนเดียวผีหลอกบ้างก็ไม่เป็นไร ถอดแว่นออกมาสักนิดหนึ่งนะครับนะ เพราะว่าแสงสะท้อนนะครับนะทำให้ผู้ชมไม่สามารถเห็นหน้าตาหล่อเหลาของผมได้ วันนี้นะครับก็ขอจบนะครับนะการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผม สวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.